คำเตือนนะครับ คลิปนี้จะมีการพูดถึงความสามารถของตัวละครก่อนที่จะเข้าในเกมจริงนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต และคลิปนี้จะไม่มีการใช้ภาพหรือวิดีโอที่ไม่ได้มาจากทาง Official นะครับผม แต่จะเป็นการพูดให้เห็นภาพตามเท่านั้นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตัวละคร 5 ดาวที่กำลังจะมาใน patch 2.3 นะครับ อย่าง Itto ตัวละครสาย DPS ธาตุหินที่หลายคนน่าจะกำลังเตรียมถวายกระเป๋าตังค์ให้นั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นความสามารถของ Itto กันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีคนที่ผมรู้จักบางคนเนี่ยบอกว่า Itto มีความสามารถที่ค่อนข้างคล้ายกับ Noelle C6 เลย บอกตรงๆเลยว่าช่วงแรกที่ผมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Itto เนี่ย ผมคิดก่อนเลยว่าตัวละครมันยังไม่มาเลยทำไมด่วนสรุปกันเร็วจังวะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นิดนึงนะ ว่ามันค่อนข้างคล้ายกัน แต่พอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาสักพักเนี่ย ผมก็รู้ว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนี่หว่า มันก็ยังมีความคล้ายกันบางจุด แต่สไตล์การเล่นเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะ ผมรู้สึกว่าการเล่นของ Itto เนี่ยจะค่อนข้างต่างกับของ Noelle นะครับ โดยผมจะเปรียบเทียบระหว่าง Itto C0 และ Noelle C6 นะครับ เพราะแน่นอนว่า Noelle ที่ไม่ใช่ C6 เนี่ยมันเปรียบเทียบกับ Itto ไม่ได้อยู่แล้วนะ และผมไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อที่จะบอกว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ แค่เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ โอเค สิ่งที่เหมือนกันแบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวละครดาบใหญ่ที่เป็นธาตุหิน และต้องยึด stat ค่าพลังป้องกันเป็นหลัก แต่จะต่างกันตรงที่ Itto เนี่ยเป็นตัวละคร 5 ดาว และ Noelle เป็นตัวละคร 4 ดาวนะครับ และแน่นอนว่าตัวละคร 5 ดาวเนี่ยย่อมมี stat ที่ดีกว่าตัวละคร 4 ดาวอยู่แล้วนะครับ โดยการเติบโตของ Itto เนี่ยจะเป็นอัตราคิ ส่วนของ Noelle เนี่ยจะเป็นค่าพลังป้องกันนะครับ และพื้นฐานของ Itto จะเป็นตัวละคร DPS มาโดยกำเนิด แต่ Noelle C6 จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Support โล่ Healer และ DPS ในตัวเดียวนะครับ และท่าไม้ตายระหว่าง Itto กับ Noelle เนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่ตรงที่ทำให้การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีเนี่ยเป็นธาตุหิน และมี damage เพิ่มขึ้นตามค่าพลังป้องกันนะครับ แต่สเกลการเพิ่ม damage จากพลังป้องกันเนี่ยของ Itto C0 และ Noelle C6 ผมมองว่ามันพอๆกันนะครับ เผลอๆ Noelle อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะ Noelle มันจะได้รับค่าพลังโจมตีตามค่าพลังป้องกันอีก 50% จากการปลด6นะครับ ทีนี้เรามาดูความต่างของเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของ2ตัวนี้กันนะครับว่ามันต่างกันยังไง ท่าไม้ตายของ Itto จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าข้อมูลมันผิดหรือเปล่า หรือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่มันได้บอกไว้ว่ามันจะลดค่าต้านทานกายภาพและธาตุของตัว Itto 20% ซึ่งผมไม่รู้ว่าข้อมูลมันผิดหรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆส่วนท่าไม้ตายของ Noelle เนี่ยจะมีความต่างกันตรงที่จะทำให้การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีของ Noelle เนี่ยมันกว้างขึ้น ทำให้ตีศัตรูที่มาเป็นกลุ่มได้ค่อนข้างดีเลย และท่าไม้ตายของ Noelle จะมีระยะเวลาการใช้งานที่นานกว่าของ Itto อีกนะครับ และถ้าได้ความสามารถจากการปลด6อีกเนี่ยบอกตรงเลยว่า นานกว่าของ Itto C0 มากๆ แถมท่าไม้ตายของ Noelle เนี่ยยังสามารถทำงานได้แม้จะเปลี่ยนตัวละครนะครับ แต่ท่าไม้ตายของ Itto เนี่ยจะถูกยกเลิกทันทีถ้าเราเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวอื่นนะครับ ถึงแม้ว่า 2 ตัวนี้จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างคล้ายกันเยอะนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ โดยสไตล์การเล่นของ Itto เนี่ยจะเน้นไปที่การเก็บ stack เพื่อกดชาร์จโจมตีมากกว่า โดยการชาร์จโจมตีของตัวละคร Itto เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับตัวละครตัวอื่นตรงที่ถ้า Itto ไม่มี stack เนี่ยการชาร์จโจมตีมันจะตีแค่ 1 ครั้ง แต่ถ้ามันมี stack การชาร์จโจมตีเนี่ยมันก็จะตีตามจำนวนที่ stack มันมีอยู่นะครับ และ damage ก็จะแรงและเร็วมากๆเลย แถมไม่กิน stamina ด้วย โดยการเก็บ stack ของ Itto เนี่ยจะมาจากการโจมตีปกติ skill E และท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งอาจจะมีการเล่นที่ค่อนข้างยากกว่าของ Noelle แต่ไม่ได้ยากมากนะครับผม แค่ต้องทำความเคยชินในการเล่นนิดหน่อยนะครับ โดยการชาร์จโจมตีของ Itto ระหว่างที่ยังมี stack อยู่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแรงกว่าของ Noelle นะครับ ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ย ผมไม่รู้นะว่า 2 ตัวนี้มันจะมีข้อเสียเหมือนกันไหม ตรงที่มันไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ ซึ่งผลก็คือมันจะทำให้ท่าไม้ตายเนี่ยรีโคตรยาก ซึ่ง Noelle ก็มีปัญหานั้นอยู่นะครับ และผมก็ไม่รู้ว่า Itto จะมีปัญหาแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่มันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเอาตัวละครธาตุหินที่สามารถสร้างอนุธาตุเนี่ยมาช่วยเป็นแบตเตอรี่ให้กับตัวละครได้เหมือนกันนะครับ แถมได้สั่นพ้องธาตุหินด้วย ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับ และก็นั่นแหละครับ คือความต่างกันระหว่าง Itto C0 และ Noelle C6 อย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะมาบอกว่า เอ้ย ตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้นะ เล่นตัวนี้ดีกว่าอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เรื่องความเก่งเนี่ยผมขอให้คุณผู้ชมตัดสินกันเอาเองดีกว่านะครับ แถม Itto ยังไม่มาด้วย ข้อมูลต่างๆของ Itto เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย